สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ข้างบ้านของย่าอาชินะครับ ตื่นเช้ามาก็โอ้โหนี่ครับ ใครเอ่ยทำอะไรที่นี่
นะครับ สวัสดียามเช้าครับปู่ขอบคุณนะครับ ปู่ที่มานะครับเอ่อเข้าช่วยลุงนะครับ ทุกท่านนะครับ มีน้ำใจนะครับ ให้ลุงกับป้ามาเกิดมากๆค่ะอ๋อจ้ะ
ก็คือปู่มหามุนีนั่นเองนะครับ พักอยู่บ้านย่าอาชิไลฟ์ได้เช้าเลยนะครับ
โอเคเนาะอีกคนก็ได้ไปนะครับทำภารกิจส่วนตัวเนาะนะครับ ส่วนปู่ก็นะครับจะหยุดไลฟ์นะครับ
แล้วก็
ไว้แค่นี้ก่อนเนาะชั่วโมงกว่าแล้ว นะครับชั่วโมงกว่า
ช่องของเอ็มเดอร์นะครับ
นะครับหรือจะอยู่ต่อนะครับ อยู่ต่อกดหนึ่ง อยู่ต่อกดหัวใจรัวๆนะครับเขาเรียกเดี๋ยวเขาไม่เห็นเนาะโลกโซเชียลเขาบอกอะไรนะนะครับขอกำลังใจกดหัวใจหน่อยอะไรเงี้ยนะนะครับนี่คือทางโลกนะ I love you I love you
วันนี้ที่บ้านของย่าอาชินะครับ
ฉันรักคุณ
คนที่มาพักอยู่ที่นี่ก็เยอะเลยนะครับ
ฉันรักคุณ เนี่ย I love you
แขกมาพักที่บ้านย่าอาชิเยอะเลยนะครับ
นะครับ เออ นะครับ เออ ใช่ไหมเออสบายสบาย
เอฟ ซี บอกว่าให้อยู่ต่อ
นะครับอยู่ต่อ กดหนึ่งเหรอให้อยู่ต่อ
ค่ะคุณลืมคำมาบอกว่าอยู่ต่อค่ะ
เออ
เนี่ยนะคะ
เวลาประมาณตอนนี้ราคาประมาณสักหกโมงเศษๆนะครับ
โอ้นี่กดหนึ่งนี่ช่องช่องนี้บานเลย
ผมตื่นเช้ามาผมก็ได้ยินเลยนะครับการไล่
นี่จะห้าร้อยคน นะครับช่องเนี้ยนะครับช่องของย่าอาชิเนี่ย
ไล่แต่เช้าเลยนะครับ
ขอสักห้าร้อยผมยังไม่เห็นมันกระโดดไปไหนเลย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้
ขอสักห้าร้อยแชร์ให้ดูหน่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับที
อยากเห็นนะไม่ใช่อะไร
ซี Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
คือสงสัย
สวัสดีครับ
นะครับผม